วงการนางงามบ้านเราเลยนะคะ ที่ล่าสุดทางณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ได้ออกมาประกาศว่าจะขอเปลี่ยนกฎหมายสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ วงการนางงามยังคงร้อนแรงไม่มีแผ่วนะคะ เมื่อบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแห่งเวที Miss Grand Thailand ออกมาประกาศชัดค่ะว่าได้เปลี่ยนกฎหมายไม่รับผู้ที่เคยผ่านจากเวที Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปี 2022 และนางสาวไทยตั้งแต่ปี 2023 ที่ก็ทำเอาสะเทือนวงการขาอ่อนไม่น้อยเลยล่ะค่ะงานนี้พี่ณวัฒน์เผยว่าตัดสินใจไม่นาน เพราะว่าลำคาญไม่อยากมีปัญหาหรือว่าเกี่ยวข้องกับใคร ก็เลยตัดสินใจ ระบุว่าไม่รับจาก2เวทีนี้ ซึ่งตนก็ยอมรับว่าเป็นเวทีที่ชัดเจนที่สุด เพราะว่าอยากอยู่ตามลำพัง พร้อมกับย้ำว่าเวทีอื่นยังมาได้หมดยกเว้น2เวทีนี้ค่ะ
และอย่างเคสนี้เราก็บอกชัดเจนว่าเราอยากจะอยู่ของเราตามลำพังเราไม่อยากเกี่ยวข้องกับใครคือนางงามของผมจะไปไหนก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าถ้าไปแล้วก็คือไม่ได้กลับมาก็เท่านั้นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเวทีไหนจะออกกฎว่าไม่รับนางงามที่มาจากแกนก็ได้นะครับบางคนบอกว่าเราออกกฎมาเพื่อบังคับไม่ให้ผู้หญิงมีทางเลือกเราไม่ได้บอกห้ามไปนะครับคุณจะเลือกไปก็ได้หรือคุณจะเลือกเราก็ได้ไม่เลือกเราก็ไม่ใช่เรื่องผิดมันก็เป็นสิทธิเสมอภาคทุกคนทำได้ยุคนี้เขาต้องเลือกอะครับเขาอยากเป็นใครเขาอยากอยู่กับใครเขามีสิทธิ์ในการเลือกครับเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้นางงามมันไม่ได้เพียงแค่ว่าไปเดินเพื่อประกวดมันต้องใช้สมองในการคำนวณว่าอนาคตคืออะไรครับ